สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ หก กับ สาม นะครับผม สำหรับ หก นะครับผม มาในรอบพิเศษนะครับผม หก หก นะครับผม แล้วก็มา เจ็ด หก ในรอบปกตินะครับผม แอดมินก็มี หก เจ็ด นะครับผม ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะครับผม สำหรับ สาม นะครับผม มา หนึ่ง สาม นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม สายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ ศูนย์ กับ สอง นะครับผม ศูนย์ ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด และก็ ศูนย์ แปด นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม ก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ และก็ สอง หก นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ ศูนย์ กับ สอง ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ และก็ ห้า ห้า นะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมี สองศูนย์ห้า แปดสองศูนย์ หนึ่งสองสาม และก็หกสองสี่นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม ดีไลน์นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการนะครับผมเข้าฟรีนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ